ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะกุ๊กเนี่ยนะตื่นเต้นมากเพราะกุ๊กจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะคะที่กุ๊กเนี่ยได้ลองใช้มาในช่วงที่ผ่านมานะคือแบบใช้ทุกคืนไม่เว้นเลยนะคะเพราะว่าอยากจะเก็บผลจริงๆนะว่าเออแบบเฮ้ยเรารู้สึกยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งนอกจากจะบำรุงได้ดีแล้วเนี่ยนะคะตัวนี้เขายังมีเทคโนโลยีนะคะที่เข้ามาช่วยเนี่ยทำให้สารสกัดต่างๆที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยออกฤทธิ์กับผิวเราได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยซึ่งสำหรับแบรนด์ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือแบรนด์ Ultima II นั่นเองนะคะ คือเขานะคะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเก่าแก่มากๆเลยจุดกำเนิดของเขาเนี่ยก็คือมาจากนครนิวยอร์กนะคะในสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีอายุสิริรวมเนี่ยกว่า ห้าสิบ ปีแล้วจุดเด่นของแบรนด์นี้นะคะบอกเลยว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะต่อสู้กับความชราของผิวอันนี้คือฟังไม่ผิดนะคะความชราของผิวหรือก็คือความแก่ของผิวนั่นเองฟังแล้วเจ็บเนอะแต่บางคนฟังอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันไกลตัวจังเลยอะผิวเราก็ยังโอเคอยู่นี่ยังไม่ได้แก่ขนาดนั้นแต่ต้องบอกจริงๆแล้วผิวของเราเนี่ยนะคะแก่ลงทุกวันเลยนะคือการผลิตคอลลาเจนกับอิลาสตินใต้ผิวเนี่ยจะลดน้อยลงทุกวันนะคะในทุกวันที่เราก้าวเดินต่อไปเนาะหรือถ้าเรียกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าแบบผิวเราแก่ลงทุกลมหายใจเลยทีเดียวซึ่งพอเรารู้ตัวอีกทีเราก็จะอุ๊ยเออมันเริ่มมีความหย่อนคล้อยความไม่กระชับเริ่มมีริ้วรอยของผิวแล้วอะดังนั้นนะคะการที่เราใช้พวกตัวบำรุงนะคะหรืออะไรก็ได้ที่มาช่วยแบบป้องกันให้ผิวเราเนี่ยแก่เร็วเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวที่สำคัญมากๆเลยความชราของผิวจะได้มาเยือนเราช้าลงซึ่งนี่เดี๋ยวกุ๊กให้ดูหน้าตาของผลิตภัณฑ์ที่กุ๊กใช้ก่อนนะคะนี่เลยนะคะหน้าตาแบบไฮโซสวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือของแบรนด์ Ultima ทู นะคะที่กุ๊กลองใช้เนี่ยก็จะมีด้วยกันสามตัวเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เรียงทีละตัวกันนะคือต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์นะคะของ Ultima ทู เนี่ยที่กุ๊กใช้อยู่เนาะเขาจะมี Active หลักนะคะที่แบบช่วยบำรุงผิวเราให้อ่อนเยาว์และเปล่งปลั่งนะคะนั่นก็คือตัว Collasense นั่นเองซึ่ง Collasense เนี่ยค่ะเขาจะเป็นการรวมนะคะคอลลาเจนสามชนิดเข้าด้วยกันตัวแรกเลยนะคะก็คือตัว soluble collagen นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเสริมความแข็งแรงให้ผิวนะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในชั้นหนังแท้ทำให้ผิวของเรานะคะดูชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มฟูมากขึ้นตัวที่สองนะคะคือ Hydrolyzed Collagen นะคะตัวนี้ก็จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นยาวนานนะคะซึ่งก็จะช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยก่อนวัยได้ดีตัวสุดท้ายนะคะตัวที่สามก็คือ Succinyl Atelol Collagen นะคะตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยจัดเรียงนะคะคอลลาเจนใต้ผิวเราเนี่ยให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอมากขึ้นค่ะซึ่งไม่ใช่ว่า Collasense เนี่ยเขาใส่คอลลาเจนแค่สามชนิดนี้แล้วก็จบนะคะคือเขาเนี่ยจะพิเศษกว่าตัวอื่นๆตรงที่ว่าเขาจะมีเทคโนโลยี Heat Activated and Time Activated Release นะคะจะช่วยให้แบบพอเราทาลงบนผิวเนี่ยค่ะสารบำรุงเนี่ยจะค่อยๆปล่อยนะคะซึมลึกลงไปในชั้นผิวของเราเนี่ยทำให้แบบนี้มันเป็นอะไรที่ effective มากเพราะว่าจะบำรุงผิวเราเนี่ยได้ยาวนานมากยิ่งขึ้นก็กุ๊กขอพูดถึงตัวแรกก่อนเลยนะคะที่ใช้แล้วแบบชอบมากคือผิวนุ่มมากจริงๆนะคะตัวนี้ก็คือ Ultima two นะคะ Extraordinaire Supreme Precious Collagen นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า อี เอส พี ซี ก็ได้ก็จะง่ายขึ้น ตัวนี้นะคะขอยกให้เป็น the best เลยเพราะเขาเป็นตัวที่แบบฟื้นฟู แล้วก็แบบมัน boost ผิวเราได้รวดเร็วมากๆ ช่วยปรับสภาพผิวนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาแข็งแรง แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้ดีด้วย นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของความแห้งกร้าน ความไม่กระจ่างใสนะคะ หรือบางคนที่มีปัญหารูขุมขนกว้างเนี่ยก็จะช่วยกระชับรูขุมขนได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยก็คือปัญหาของกุ๊กตอนนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็แบบอายุ สามสิบ แล้วใช่ปะมันก็จะเริ่มมีปัญหาพวกนี้เริ่มมาเยือนเรื่อยๆ แล้วตั้งแต่ใช้ติดต่อกันมาหลักเดือนเนี่ยค่ะกุ๊กก็รู้สึกว่าผิวของกุ๊กเนี่ยมีความนุ่มฟูเนอะชุ่มชื้นแล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น ตัวรูขุมขนเนี่ยก็แลดูกระชับขึ้นด้วยค่ะ โดยส่วนผสมหลักนะคะ นอกจากตัว Collagen เขาก็จะมี Dynalift Rejuvenation Collagen Technology เข้ามาด้วยนะ ที่เข้ามาช่วยฟื้นฟูการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวดูเรียบเนียนและกระชับรูขุมขน รวมถึงมี Anti-Aging อย่าง Peptides and Advanced Moisture Complex นะคะ ที่ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยได้ดี เนื้อสัมผัสเนี่ยจะเป็นเซรั่มใสๆนะคะ เนื้อบางเบาแต่ทาแล้วก็จะรู้สึกเย็นๆ ให้ความชุ่มชื้นผิวดีมาก ยิ่งถ้าทาตอนเช้านะ คือรู้สึกได้เลยว่าแต่งหน้าติดทนมากขึ้นผิวสวยมากๆเลย ตัวนี้เขาจะมี trick ในการใช้ด้วยนะคะ คือใน ยี่สิบแปด วันแรกเนี่ยให้ใช้นะคะ ครั้งละ สองถึงสาม หยดเนาะ ทั้งเช้าทั้งเย็นติดต่อกันทุกวันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ลดเป็นแค่ใช้สัปดาห์ละ สอง ครั้งเนี่ยก็พอแล้ว ถัดไปนะคะก็จะเป็นคู่นี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Ultima two นะคะ Extraordinaire Supreme Advanced นะคะ Revitral Daily นะคะ เขาก็จะมีด้วยกัน สอง ตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซีรั่มทาหน้านะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Daily Eye Regenerating Serum หรือว่าซีรั่มทาตานั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าอันเนี้ยบำรุงรอบดวงตาได้แบบดีมาก ฉ่ำเย็นมาก ซึ่งทั้งสองขวดนี้นะคะ ก็สามารถใช้ร่วมกับตัว อี เอส พี ซี ตัวแรกได้เลยนะคะ ผิวเราก็จะยิ่งเป๊ะปังขึ้นไปอีก โดยนอกจากคอลลาเจนที่มีใส่มาอยู่แล้วเนี่ยค่ะ เขาจะมีส่วนผสมหลักอีกตัวนะคะ คือ Pseudo Alteromonas Ferment Extract นะคะ หรือ พี เอฟ อี ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่พบได้ในมหาสมุทรแอาร์กติกเนาะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด เลย โดยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนประกอบของ Expolymer of Glycoprotein นะ ซึ่งเขาเนี่ยจะทำหน้าที่นะคะในการสร้างแผ่นฟิล์มบางๆเนาะเคลือบบนผิว ทำให้เซลล์ผิวเนี่ยทนต่อสภาพอากาศที่หนาวจัดได้ แถมเขายังช่วยนะคะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและอีลาสตินใต้ผิวนะ แล้วก็ปกป้องผิวเราเนี่ยจากแสงสีฟ้าหรือ blue light อีกด้วย ซึ่งแสงสีฟ้าเนี่ยจะอยู่ในแสงแดดในแต่ละวันเยอะมากๆเลยนะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เราเนี่ยเกิด Age spot นะคะ หรือว่าจุดด่างดำที่เกิดตามวัยนั่นเอง ซึ่งตัวเซรั่มทาหน้านะคะเขาจะมีส่วนผสมเพิ่มเติมคือ Sweet Elf นะคะ Botanical Stem Cells ที่จะช่วยปลุกกระตุ้นการผลิตและการทำงานของสเต็มเซลล์ใต้ชั้นผิวเนาะทำให้ผิวอ่อนเยาว์และป้องกันการเกิดริ้วรอยในขณะที่ตัว Eye Serum ของเขานะจะมี Advanced Revitral Complex นะคะ ที่ช่วยยกกระชับผิวรอบดวงตาให้ดูเต่งตึงมากขึ้น ก็หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาครบทั้ง สาม ตัวนะคะ บอกเลยว่า Skin Reborn in seven day เลยนะคะ คือผิวเนี่ยแบบ boost ได้รวดเร็ว แล้วก็แบบเปล่งปลั่งมากๆเลยนะคะ ในเพียงเวลาแค่ไม่นานเนาะ และยิ่งถ้าใช้ติดต่อกันนะก็คือจะเห็นเลยว่าผิวชุ่มชื้นแล้วก็พวกริ้วรอยรูขุมขนเนี่ยก็จะแบบดูเล็กลงด้วยพูดง่ายๆคือเหมือนแบบได้ผิวใหม่ในเจ็ดวันอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้เลยนะคือหลังล้างหน้าเราจะรู้สึกว่าแบบผิวมันจะ bright ขึ้นนะคะแล้วพอเราผิวแบบชุ่มชื้นเพียงพอเนี่ยการแต่งหน้าก็ติดทนมากขึ้นด้วยและที่ชอบอีกอย่างเลยนะคือรู้สึกว่าเขาทำเนื้อสัมผัสได้บางเบามากๆเลยอะคือมันเหมาะกับอากาศบ้านเราอะทุกคนบางทีอะผลิตภัณฑ์ของเมืองนอกส่วนใหญ่อาจจะเนื้อค่อนข้างหนักใช่ป่ะพอเราเอามาใช้ในเมืองไทยมันไม่ได้ไงแต่อันเนี้ยคือทุกตัวจะเป็นความแบบซีรั่มบางเบาทาแล้วเย็นๆสบายผิวทุกตัวเลยใดๆนะคะคือคุณสมบัติทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยกูก็ไม่ได้พูดลอยๆนะคือเขามีการแบบศึกษาทางคลินิกด้วยเนาะว่าตัวเนี้ยเขาสามารถช่วยลดในเรื่องของริ้วรอยได้จริงไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาคงไม่อยู่มายาวนานถึงห้าสิบปีนะคะโดยจากการทดลองพบว่าเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างในเจ็ดวันนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผิวเรียบเนียนกระชับขึ้นและ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รูขุมขนแลดูเล็กลงและผิวดูเต่งตึงขึ้นก็ถ้าเกิดใครนะคะมีปัญหาผิวคล้ายๆกันนะคือเริ่มมีริ้วรอยนะคะผิวไม่กระจ่างใสรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยแล้วอยากหาผลิตภัณฑ์หรือเซรั่มดีๆสักตัวมาบำรุงแล้วก็ add เพิ่มใน routine นะคะตัว Ultima ทู เนี่ยก็เป็นตัวที่กุ๊กแนะนำมากๆเลยซึ่งสำหรับแบรนด์นี้นะคะก็สามารถหาซื้อได้เนี่ยไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวยังไงเนี่ยกุ๊กแปะพิกัดไว้ในแคปชั่นให้ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูกันจนจบคลิปนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย